กินนิ่มตามหลักสูตรนะครับผมสำหรับแนวทางหน้าช่องผมที่ให้ไปทั้งหมด สอง คู่นะครับแล้วก็บอกเลยว่าสเต็ปสามหรือจะเป็นแนวทางตัวเน้นในกลุ่มก็บอกให้เลยว่ายิ้มกันหวานๆกันเลยสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยละกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของแนวทางที่ผมจัดให้ไปในกลุ่มนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเราก็อย่าลืมว่าทางเข้าไปดูหน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของคาราบาวคัพอังกฤษนะครับผมคัดเน้นทั้งหมด สาม คู่เลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เราจะมีไลฟ์สดช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้ววันนี้เรามาเปิดหัวให้นะผมก็เป็นในเรื่องของคู่พอร์ตเวลนะผมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทางมิดเดิลสโบนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมก็เป็นการเจอกันครั้งแรกแบบนัดอย่างเป็นทางการนะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มของพอร์ตเวลเนี่ยถามว่าฟอร์มดีไหมนะผมโดยการที่สามนัดหลังสุดทุกรายการของเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับสามเกมหลังสุดนะครับโดยการที่ชนะไปสองเสมอไปหนึ่งและเสมอไปเนี่ยเขาก็ชนะมาด้วยโดยการผ่านสตีฟเนตมาได้กับทางทีมเยือนครับอย่างมิดเดิลสโบครับที่ฟอร์มโดยรวมช่วงนี้ถือว่าดูย่ำแย่ครับในการแข่งขันเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปได้แค่เพียงสองครับและแพ้ไปถึงสามถือว่าฟอร์มโดยรวมยังดูแย่อยู่สำหรับในมาตรฐานของทีมนะครับเพราะนั้นล่าสุดเนี่ยเขาบุกไปชนะสวอนซีก็จริงแต่ก่อนหน้านั้นไปแพ้เฮาแพ้อิปสวิฟนะครับผมแล้วก็แพ้ให้กับทางลีดยูไนเต็ดมาและอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องชื่อชั้นของทีมหรือว่าในชื่อชั้นของลีกมันมีความห่างชั้นกันอยู่แล้วห่างกันอยู่ถึงหนึ่งลีกนะครับผมและฟอร์มของทางทีมอย่างพอร์ตเวลเนี่ยไม่ได้ดีเลยนะครับผมอยู่อันดับที่สิบห้าของลีกเลยกับการกับทางมิดเดิลสโบครับอยู่ที่สิบสามของลีกแต่มันก็ดูแบบว่าย่ำแย่ทั้งคู่เป็นทีมที่อยู่ในระดับที่ใช้คำว่าโซนท้ายๆของลีกเลยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่บอกว่ามาตรฐานณปัจจุบันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่ามิดเดิลสโบยังมีภาษีที่ดูเหนือกว่าและกระแสไหลไปทางมิดเดิลสโบอยู่หน้าเดียวเลยนะครับผมนัดนี้ยังไงก็ต้องมองในเรื่องความห่างชั้นครับก็โบโลดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางมิดเดิลสโบได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกมาเจอกันนั่นเองนะครับเป็นคู่ทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะผมเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ในพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางฟูแล่มนะบุกไปเยือนตบทางเอเวอร์ตันมานะผมตั้งแต่นัดช่วงเปิดฤดูกาลแรกๆเลยนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องฤดูกาลที่แล้วก็เป็นฟูแล่มที่ทำได้ดีกว่าเอาง่ายๆนะผมครั้งล่าสุดที่เอเวอร์ตันชนะฟูแล่มได้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเอเวอร์ตันนะครับผมดูโดดเด่นอย่างมากโดยการที่สี่นัดหลังสุดเขาชนะทุกนัดเลยโดยการที่ผ่านทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีแล้วก็ชนะทางเบอร์ลี่มาได้ถือว่ามาตรฐานสูงมากๆสำหรับเอเวอร์ตันนะครับกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางฟูแล่มครับนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาแพ้กับทางนิวคาสเซิลครับแต่ก่อนหน้านั้นไปชนะเวสต์แฮมครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะผมแล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลนะครับส่วนมากเขาจะแพ้เกมรุกหนักๆเลยแต่อย่างที่ผมบอกครับทางเอเวอร์ตันเนี่ยเขามีในเรื่องของฟอร์มที่ดูโดดเด่นอย่างมากนะผมแต่กับแกงกับทางฟูแล่มครับที่ฟอร์มดูกลางๆนะครับผมเวลาเจอทีมรุกหนักๆก็มักจะสู้ไม่ได้เท่าไหร่แต่กับแกงกับทางเอเวอร์ตันครับถ้าเขามาโฟกัสในบอลถ้วยแล้วเนี่ยนักเตะถ้าบาดเจ็บขึ้นมานะผมจะหนักเพราะว่าตอนนี้ในลีกเขาอยู่อันดับที่แย่อยู่เพราะว่าเขาโดนตัดคะแนนไปแต่ถ้ามองโดยรวมครับจากการที่เอเวอร์ตันเปิดมาต่อถึงครึ่งช่วงตัวเนี่ยถามว่าเยอะไหมเยอะครับแต่ผมมองว่าฟูแล่มจะไม่แพ้ในค่ำคืนนี้เพราะอะไรนะหรอเพราะว่าทางเอเวอร์ตันครับผมมองว่าเขาอาจจะทิ้งบอลถ้วยและไปโฟกัสในลีกอย่างเต็มที่ครับเพื่อ ขยับลำดับตัวเองให้ได้ดีมากกว่านี้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเจ้าสัวน้อยฟูแล่มถึงจะมาบุกในกูดิสันปาร์ควันนี้ก็อาจจะไม่แพ้ในค่ำคืนนี้ครับนัดนี้ให้มองที่ทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นทางสิงห์บลูเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการไปเยือนของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้นะผมก็เพิ่งเจอกันมาเลยเป็นนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คนะผมก็ชนะไปได้ถึงสี่ประตูหนึ่งแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันของเชลซีณตอนนี้นะครับผมนัดล่าสุดก็ชนะเชฟฟิลด์มาได้ถึงสองประตูศูนย์ครับแต่ถ้ามองในเรื่องเกมในบ้านอันเดียวเนี่ยเขาไปแพ้ใครมาแล้วสี่นัดโดยการที่เสมอไปหนึ่งครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เหลือชนะหมดเลยครับแบ็กเบอร์โลเวอร์ไบรตันและก็ทางเชฟฟิลด์นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มโดยรวมครับส่วนมากเชลซีจะพลาดในเรื่องของเกมไปเยือนมากกว่ากับแกงกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่นัดล่าสุดเพิ่งปลดความมั่นใจมากดฟูแล่มไปถึงสามประตูต่อศูนย์แต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นนะผมเขาตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับผมเท่ากับว่าในเรื่องบอลถ้วยเนี่ยของนิวคาสเซิลก็จะเหลือแค่ เอฟ เอ คัพถ้วยเดียวนะผมเขาก็ต้องมารอลุ้นจากถ้วยนี้อยู่แล้วและยิ่งมามองเรื่องความพร้อมเนี่ยผมสองทีมนี้สาหัสทั้งคู่ครับทางนิวคาสเซิลก็ขาดตัวเยอะครับในเรื่องแดนกลางครับตัวโดนแบนอย่างโตนาลี่นะครับผมโจวิลล็อกหรือจะเป็นทางจาคอบเมอร์ฟี่ก็ไม่พร้อมครับแต่กับการกับทางสิงห์บลูเชลซีครับที่มีในเรื่องแนวรับที่มันขาดหายไปอย่างโฟฟาน่าครับลิสเจมมาร์คูคูเรย่านะเบนชีเวลหรือจะเป็นในเรื่องของชาโลบาก็ยังไม่พร้อมเท่ากับว่าในเรื่องความพร้อมเนี่ยมันเสียหายไปอย่างละจุดครับแต่ถ้ามองในเรื่องความพร้อมที่เหลือครับฝั่งแนวรุกเนี่ยก็ดูโดดเด่นเหมือนกันครับทั้งในเรื่องลาฮิมสเตอร์ลิงครับโคพาโมหรือจะเป็นในเรื่องของเอ่อเอนโซเฟอร์เดสก็พร้อมครับกับกันกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่มีสเวนบอตแมนกลับมาแล้วนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของบูโน่กิมเมเลสจะคืนฟอร์มหรือเปล่านะผมหน้าเป้าก็แอนโทนีกอร์ดอนก็กลับมาเล่นแล้วด้วยเท่ากับว่าในเรื่องความพร้อมในเรื่องตัวจริงณปัจจุบันนี้นะครับผมส่วนมากก็นิวคาสเซิลเริ่มกลับมาหมดแล้วนะผมก็อาจจะเป็นในเรื่องยากของทางเชลซีที่จะเปิดบ้านมาชนะนิวนะครับผมเต็มที่ผมมองว่าอาจจะมีเรื่องของผลเสมอครับและมีต่อเวลาไปได้แต่ถ้ามองในเรื่องโดยรวมจริงแล้วนะผมในเรื่องแท็กติกหรือการแก้เกมเนี่ยผมพูดตามตรงว่านิวคาสเซิลแอบดูเด็ดกว่านะผมในเรื่องแดนกลางเนี่ยผมมองว่านิวเก็บบอลได้สบายๆครับตอนนี้ผมเลยมองว่านิวคาสเซิลจะไม่แพ้เชลซีในค่ำคืนนี้นะครับผมมองว่านิวต้องคว้าความสำเร็จครับตอนนี้ให้มองที่ทางนิวคาสเซิลได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นๆให้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมตัวแรกนะครับผมก็มองไปที่ทางมิดเดิลสโบนะครับตัวที่สองนะครับผมเจ้าสัวน้อยฟูแล่มและตัวที่สามสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้ก็จัดให้เน้นๆทั้งหมดสามคู่เลยใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับและใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าไปดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ